เหมือนมันสับสน มันหวั่นไหว ข้างในใจฉันลึกๆคืออะไร
มาที่บรรยากาศในห้องบันทึกเสียงเพลงประกอบละครอุ้มรักปาฏิหาริย์กันบ้างค่ะ แฟนๆ คงจะได้ฟังเสียงใสๆของเพลงนี้กันไปบ้างแล้ว คงเดาได้ไม่ยากว่าเป็นเสียงของปาล์ม Chilling Sunday นั่นเองค่ะ ชื่อเพลงหยุดตามใจหัวใจ เป็นอีกหนึ่งเพลงที่ถ่ายทอดถึงความรู้สึกเจ็บช้ำของนางเอกที่ต้องเจอกับเหตุการณ์สำคัญต่างๆ ในเรื่องนี้ ปาล์มบอกเลยว่าตั้งใจถ่ายทอดสวม inner นางเอกเต็มที่ และยังได้โปรดิวเซอร์ฝีมือดีเอก Season Five มาทำเพลงนี้ให้ด้วยค่ะ
บอกตั้งกี่ครั้งว่าให้พอและจะไม่ยอมกลับไปรักบอกตั้งกี่ครั้งว่าให้ลืมคนที่คอยทำให้ต้องช้ำ
Chilling Sunday เป็นวงที่ร้องเพลงดราม่าหรือเพลงที่แบบเศร้าค่อนข้างถึงอารมณ์ ด้วยเพลงนี้เป็นเพลงที่ ใช้แทนตัวของนางเอกในเรื่องนะครับ คือนางเอกก็จะ ผิดหวังตลอดทั้งเรื่องก็จะเป็นความดราม่าตลอด เพราะฉะนั้นก็เลยเนี่ยแหละครับ น่าจะเป็นบุคคลที่เหมาะสมที่สุดสำหรับเพลงนี้ครับผม
ดีใจมากๆค่ะที่อย่างพี่ที่ค่ายบอกว่าเอ้ยป้ามีเพลงละครนะแล้วก็พี่เอกเป็นคนแต่งนะคะแล้วก็จะมาคุมร้องด้วยก็ดีใจเพราะว่าจริงๆติดตามผลงานมานานแล้วแล้วก็วันนี้ถือว่าเป็นโอกาสดีที่ได้มาเจอกันแล้วก็ได้มาทำเพลงละครด้วยกันค่ะก็เป็นเพลงที่เพราะมากๆอีกเพลงหนึ่งค่ะ
ขอฝากให้ติดตามด้วยนะคะก็เป็นเพลงเศร้าที่มีจังหวะนะคะก็อาจจะแปลกใหม่ค่ะก็ฝากด้วยแล้วกันค่ะ
ฟังเพลงเพราะๆและรอติดตามชมละครอุ้มรักปาฏิหาริย์เริ่มตอนแรกวันอาทิตย์ที่ 18 กันยายนนี้นะคะ
I want you to know ไม่ต้องกลัวฉันมองอยากให้เธอลองติดฉันดูสักที and you will love me. I just wanna know คิดเหมือนกันหรือเปล่ามันละคงจะดีถ้าโลกนี้มีแค่เพียง just you and me อยากให้เธอติดฉันดู Oh yeah, oh yeah, oh yeah.